อย่าเพิ่งเติมโปรโมชั่นล่วงหน้า ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้ สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาไปล่วงรู้ความลับนะครับสำหรับเซิร์ฟที่กำลังจะเกิดขึ้นมา เรียกว่าเซิร์ฟกิจกรรม เอ็ดก้า New Era หรือพูดง่ายๆว่าอีหล่าเอ้ย <laughs> ภาษาอีสานก็จะมีคำว่าอีหล่าเอ้ยนะครับเหมือนกับคนสุดท้องเอ่ออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าของจะมีอะไรบ้างนะ ไปหน้านี้คือหน้าเว็บไซต์ที่เพิ่งจะลงเรามารู้ไปด้วยกันเลยนะโปรโมชั่นเนี้ยอันนี้เป็นการเติมเงินล่วงหน้านะครับจะดีหรือไม่เดี๋ยวเพื่อนๆไปฟังก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะเริ่มตั้งแต่หกมีนาคมจนถึงวันที่ยี่สิบมีนาคมตอนห้าทุ่มห้าสิบเก้าก็คือให้เวลาแค่ประมาณสองอาทิตย์เนาะการเติมโปรโมชั่นเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างเราไปดูกันทีละอย่างทั้งหมดเลยนะการเติมโปรโมชั่นแบบนี้เขาจะใช้บัตรเรียกว่า Razer Gold PIN ย้ำนะครับต้องเป็น Razer Gold PIN ไม่ใช่ Razer Gold ธรรมดานะ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Ragnarok ถูกที่สุดคุ้มที่สุดถูกกว่าเติมเองแน่นอนไม่ว่าจะเป็น Ragnarok Origin Ragnarok X Next Generation Ragnarok Classic ที่เราคุ้นเคยและ Ragnarok ภาคอื่นมีให้เติมมากมายเติมได้ทั้งเว็บและ ไลน์ Richman Shop เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ผ่อนชำระนานสูงสุดสิบเดือนมีบริการเติมเกมชั้นนำมากมายตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงต้องที่ Richman Shop เท่านั้น วิธีการนะครับเขาจะแบ่งเป็นสองแบบฮะโปรโมชั่นมีทั้งหมดสองอย่างนะหนึ่งเรียกว่า Account Support Promotion อ่าสองเรียกว่า Pre-order Promotion มันต่างกันยังไงมันดีกว่ากันยังไงเดี๋ยวเราไปคุยให้ฟังอันดับแรกนะครับกลับมาที่เจ้าตัว Support Promotion Account เนี่ยเมื่อเราเติมผ่าน Razer Gold PIN ห้าร้อยบาท หนึ่งพัน บาทหรือ สามพันห้าร้อย บาทแล้วก็เขามีหมายเหตุนะครับว่าสามารถเติมผ่าน Ragnarok Classic วงเล็บคลาสสอง High Class ได้เลยนะไม่จำกัดสิทธิ์การเติมแต่สามารถรับได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นถ้าเกิดเราจะเติมห้าร้อยบ้างพันหนึ่งบ้าง สามพันห้าร้อย บ้างเราเติมไปสามแบบก็รับได้แค่แบบเดียวแต่เขาจะเป็นแบบสุดท้ายครับก็คือ สามพันห้าร้อย สูงสุดแล้วเราจะได้แค่นั้นส่วนห้าร้อยกับพันหนึ่งที่เราเติมไปจะไม่ได้นะครับอ่ะเขาก็อธิบายไว้ในนี้ด้วยเนาะเสร็จแล้วของก็จะถูกส่งไปที่ Rodex ในวันที่เปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับซึ่งการเปิดเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเบื้องต้นอาจจะเปิดวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาเป็นต้นไปอาจจะไม่ตรงกับวันที่ยี่สิบเจ็ดเสมอไปก็ได้นะครับต้องรอติดตามดูและนี่ก็คือข้อแรกเนาะในเรื่องของ Account Support Promotion โปรโมชั่นแรกนะครับก็จะแบ่งเป็นห้าร้อย พันหนึ่ง สามพันห้าร้อย อย่าลืมนะที่ผมบอกไปว่าเมื่อเราเติมแบบไหนนะครับเราจะเปลี่ยนใจก็ได้แต่เขาจะนับแค่จำนวนที่เติมเยอะที่สุดได้แค่หนึ่ง ไอ ดี ต่อการเติมหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับก็ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะเราไล่ไปเลยนะครับถามว่าห้าร้อยได้อะไรคุ้มไหมห้าร้อยเนี่ยเราจะได้เจ้าตัว Mail Account มาเป็นแบบบรอนซ์นะครับผมก็คิดซะว่าเป็นเหมือนทองแดงอะเนาะจดหมายน้อยที่สุดเนาะแล้วต่อไปพันหนึ่งก็จะเป็นแบบเงินและสุดท้ายเป็นทองกลับมาที่ห้าร้อย ห้าร้อยเนี่ยเมื่อเราได้จดหมายมาแล้วใช่ไหมครับเมื่อเราเปิดเนี่ยเราจะได้ดังนี้เลยตามรูปเลยนะครับก็คือเราจะได้เหรียญเจ้าตัวเหรียญทองแดงมาหนึ่งแล้วก็จะได้ Starter Pack มาเจ็ดวันหนึ่งชิ้นสามารถเดลได้นะ แล้วก็สามารถรี status skill ฟรีได้ตลอดระยะเวลา หนึ่ง เดือนนะครับ เราจะรีได้ฟรีหมดเลย ทั้ง skill และ status แบบ unlimit เลยนะ ภายใน หนึ่ง เดือนนะ แต่อันนี้มันก็แอบแบบนึกภาพไหมคือ หนึ่ง เดือนแรกล่ะ เราน่าจะเล่นแล้ว คลาสสองน่าจะยังไม่มาไหมคลาสสองขีดหนึ่งน่าจะยังไม่มานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปรี status ตอนนั้นมันก็อาจจะดูไม่คุ้มนะเออแต่เพื่อนๆที่ไม่ได้ซีเรียสอ่ะก็ไม่เป็นไรเนาะคิดว่าเออเราอ่ะอัพ status เรามีไทม์ไลน์อยู่แล้วอัพไม่ผิดแน่นอน แต่ว่าในเดือนแรกอ่ะขอเราทดสอบดีกว่า เราเก็บเร็วจะได้ง่ายขึ้นเนาะอัพ INT เพิ่มได้ max เอช พี อะไรก็ว่าไปแล้วค่อยมารี status ก่อนที่มันจะหมดก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นคลาสที่สองถูกไหมฮะอ่าอย่างเงี้ยก็โอเค แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าเฮ้ยคลาสสองก็เผื่อจะอัพไปอัพมาอัพมั่วไปด้วยหรืออะไรก็ตามทดสอบไปอันนี้จะต้องเติมน่าจะต้องเติม หนึ่งพัน หรือไม่ก็ สามพันห้าร้อย หนึ่งพัน ก็ไม่รู้จะพอหรือเปล่าคลาสสองขีดหนึ่งอ่ะผมว่าดีดีไม่ดีอาจจะยังไม่มาในระยะเวลาสองเดือนด้วยซ้ำเอออันนี้อันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่นะ เจ้าตัวกระเป๋าได้อะไรบ้างนะครับลองคลิกดูนะอ่ากระเป๋าก็จะได้แบบนี้เลยครับ ก็เป็นเซตสำหรับเริ่มต้นนั่นแหละในห้าชิ้นเนาะอืมเราก็จะสามารถจะเล่นได้ง่ายขึ้นเนาะเพราะมันมีค่าฟรีค่าอะไรเพิ่มนะครับน่าจะเป็นการช่วยเล่นได้ในช่วงระยะเวลาแรกแรกๆก็แล้วกันเนาะอ่ะต่อไปก็จะเป็น หนึ่งพัน เหมือนกันเลยครับได้ของเหมือนกันแต่ว่าเจ้าตัวกระเป๋าเราจะได้เป็นสองชิ้นแล้วแล้วก็จะได้เพิ่มมาก็คือเจ้าตัวใบยิมนะเพิ่มมาเป็นสิบใบนะครับปกติใบยิมก็ราคาแพงอยู่แล้วเนาะเจ็ดร้อยเก้าสิบหรือเปล่านะประมาณเจ็ดร้อยเก้าสิบอ่าชิ้นละเจ็ดสิบเก้าประมาณนั้นแล้วก็ยังมีสิทธิ์รี status skill ฟรีเป็นระยะเวลาสองเดือนแต่อย่างที่ผมบอกครับอาจจะไม่ทันไหมสองเดือนมันยังไม่เปลี่ยนคลาสหรือเปล่า high class เอ้ยไม่ใช่คลาสสองอ่ะอ่าส่วน สามพันห้าร้อย นะครับก็จะเป็นในรูปแบบของเหมือนกันเลยเนาะแต่จะได้เป็นเหรียญสีทองนั่นแหละเหรียญอย่างดีนะครับเสร็จแล้วก็จะได้ใบยิมมาจากเมื่อกี้สิบนะเป็นยี่สิบกระเป๋าก็ได้มาเพิ่มอีกใบหนึ่งเป็นสามใบนะครับรี status skill ตลอดครับถาวรตลอดเลยก็คือรีเมื่อไหร่ก็ได้จนกว่าเซิร์ฟเวอร์จะครบกำหนดในการรวมเซิร์ฟเวอร์นะอีกอันนึงที่ได้มาก็คือเจ้าตัว costume blueprint ตัวนี้เบื้องต้นเนี่ยน่าจะเป็นของที่เอาไป craft ของนะครับหรือเอาไปทำอะไรบางอย่างกับการทำของเพิ่มเติมในกิจกรรมซึ่งเขาก็ยังไม่ได้บอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับเราต้องไปดูอีกทีหนึ่งจะอยู่ตามจุดเมืองต่างๆก็ไม่แน่ใจว่าตัวเนี้ยก็น่าจะเป็นคนที่เอาไป craft ของได้เลยหนึ่งครั้งหรือยังไงเดี๋ยวยังไงรอดูอีกทีหนึ่งเนาะคนที่ไม่ได้มีเราอาจจะมีวิธี craft โดยการหาของหรือทำ quest หรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับต่อไปเป็นข้อที่สองครับก็คือเติมได้ทั้งสองแบบนะแบบที่สองเขาเรียกว่า pre-order ครับอันนี้มันจะมีการ์ดมีอะไรด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเติมเงินผ่าน Razer Gold Pin มูลค่า ห้าพัน บาทมีอย่างเดียวนะย้ำแต่บอกว่าไม่จำกัดสิทธิ์สามารถเติมได้ไม่อั้นพูดง่ายๆใครรวยก็เติมไปแล้วแต่เลยนะจะได้รับรางวัลมาเป็น item code หนึ่งโค้ดก็คือเติม ห้าพัน ได้หนึ่งโค้ดนะ เหมือนเดิมครับสามารถเติมผ่าน Ragnarok class สอง high class ได้เลยนะ สามารถรับไอเทมได้ผ่านทางเว็บตัวนี้ครับเลเซอร์นะเพื่อนๆสามารถจะมาคลิกลิงก์ในหน้าเว็บแล้วก็เข้าไปได้เลยนะก็สามารถแลกรับ item code ได้เลยนะเราไปเติมหาเราก็คลิกลิงก์หน้าเว็บนี้นะครับอ่าเขาก็จะให้กรอกข้อมูลนู่นนี่นั่นเสร็จเราก็จะได้ item code มาเนาะเราได้ item code มานะแต่ว่ายังใช้ไม่ได้นะครับต้องรอเซิร์ฟเวอร์เปิดก่อนเนาะ แล้วก็สามารถเติมและแลก item code ได้ไม่จำกัดครับเราเติมได้เรื่อยๆเลยตามที่อยู่ในช่วงกิจกรรมอยู่ก็คือตั้งแต่หกมีนาคมจนถึงสามสิบเมษายนห้าทุ่มห้าสิบเก้า item code นี้สามารถเติมได้ทั้งสองเซิร์ฟเวอร์เลยไม่ว่าจะเป็น เอ็กก้า หรือ Baphomet นะ item code สามารถเติมได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดก็คือเมื่อกี้ที่ผมบอกอะพอเราได้ item code มาเนี่ยหลังวันที่ยี่สิบเจ็ดไปเนี่ยเราถึงจะเติมได้นะครับเราก็เก็บ item code นั้นไว้ดีๆเนาะสำหรับใครที่เติมแบบ ห้าพัน บาทสิ่งที่เราจะได้รับก็คือเราจะได้เจ้าตัว Lucky Five Box มานะครับหนึ่งกล่องลองคลิกดูนะอ่าเขามีข้อมูลขึ้นนะก็คือจะได้แบบนี้ครับได้อีลูเทพโอลิเทพเจ้าตัว Luck Disc นะครับเพิ่ม Luck เนาะมาอย่างละหนึ่งชิ้นและยังไม่พอนะครับเขายังมีสุ่มรับเจ้าตัวกล่องตัวนี้มีทั้งหกกล่องนี้ก็คือหกตามอาชีพนะครับมีทั้งหมดหกอาชีพไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าอาโค Archer Swordsman อ่านักดาบโจรแล้วก็ Mage พวกนี้ทั้งหกอาชีพที่จะเริ่มกิจกรรมนั่นแหละครับเป็นอาชีพเริ่มต้นเนาะสามารถที่จะสุ่มรับได้กล่องหนึ่งแต่บอกก่อนนะว่ามันคือสุ่มในสุ่มเพราะอะไรครับ พอเราสุ่มมาเราได้สักกล่องหนึ่งยกตัวอย่างเช่นเราได้เป็น Archer ขึ้นมาปุ๊บก็เป็นกล่อง Archer หนึ่งชิ้นนะแล้วกล่อง Archer เนี่ยเราสามารถจะ double click สุ่มได้จะได้การ์ดอันนี้ครับมาหนึ่งชิ้นจากห้าใบได้หนึ่งชิ้นนะ ถูกไหมครับก็คือตอนแรกเราเราได้โค้ดพอเราเติมเสร็จใช่ไหมฮะเราก็มีโอกาสสุ่มกล่องมาไม่รู้กล่องไม่รู้อาชีพอะไรได้มาสมมติได้ Archer มา พอได้ Archer มาเสร็จเราก็ต้อง double click เปิดเพื่อที่จะสุ่มการ์ดห้าใบนี้ได้มาใบเดียวโอเคไหมครับย้ำนะได้ใบเดียวพูดง่ายๆว่าสุ่มในสุ่มนั่นเองสมมติแล้วกันนะเป็น Swordsman สมมติเราได้ Swordsman มานะ เราก็ double click สุ่มปุ๊บอ่ะก็จะได้หนึ่งในห้าใบนี้ได้แค่หนึ่งใบนะอย่าลืมนะครับเราเติมผ่าน Razer Gold PIN ห้าพัน บาทจะได้หนึ่งโค้ดนะเอาไปเติมได้เลยนะครับ ตามลิงก์เมื่อกี้เลยเสร็จแล้วเราก็จะได้กล่องมาแบบนี้อ่าอย่าลืมนะพอเปิดกล่องมาก็คือหนึ่งเราได้ Lucky Five Box มาอยู่แล้วหนึ่ง หนึ่งกล่องนะแล้วก็อีกอันนึงก็คือสุ่มประจำอาชีพใดอาชีพหนึ่งเสร็จแล้วก็สุ่มมาได้การ์ดแค่ใบเดียวในนั้นอีกทีหนึ่งแต่เติมไม่อั้นไง <laughs> โอ้คนที่ Guild Wars อาจจะเติมกันอยู่หรือเปล่านี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะเพราะผมก็ไม่ค่อยได้เล่น Guild Wars จริงจังนะครับอันนี้ก็คือโฉมหน้าการ์ดทั้งหมดเลยเนาะใครที่สนใจอะไรยังไงก็ลองดูนะครับว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่าก็สรุปนะเราจะมีทั้งหมดสองอันนะก็คือ Account Support กับ Pre-Order ใครสนใจอะไรยังไงนะครับก็คอมเมนต์ในล่างคลิปนี้หน่อยว่าสนใจอะไรยังไงเอออยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างนะผมจะได้ไปลอกเลียนแบบ เหมือนเรากินกะเพราไข่ดาวเนาะ <laughs> โอเคยังไงก็ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่น้อยก็น้อยน้อยเนี่ยฝากเพื่อนกดถูกใจคอมเมนต์กำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอทุกคนโชคดีครับ